สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิมาต้มปลาเด้อเมื่อวานนี้พอดีเขาเอาปลามาขายให้ก็เลย สิต้มปลาค่อได้ปลาค่อมา สิต้มปลาค่อกินพี่น้อง สิเป็นจังใดดอก อุกอ่างนะมันมืดมันคืมฝนตกซุมื้อซุมื้อนี่มื้อนี้ก็ เมื่อคืนนี้มืดคืนพี่น้องเลย ตกคักตกแน่ เนี่ยน้ำกำลังเดือดให้มันเดือดจังหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะผมใส่ไปหมดแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี หอมแดงทุบ พริก พริกทุบแล้วก็ อ่า แล้วก็ มะเขือเทศพี่น้องเอ้ย ไปขุดเอาข่าเนี่ยเฮือนนี่แหละ มานี่ก็วนวนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เนี่ย ต้มเหี่ยนี่มันดอกจังหน่อยก่อนมันจังบ่ แหน่ ยื้อย่องยื้อย่องโลดหูจักได้ยามกิน ความขี้ดื้อขี้ดื้อลื่นเพิ่น สูนี่ โทษได้ พอดีใส่เกลือและหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือไปแล้ว นิดหนึ่ง ก็ผมต้มผมจะมีแต่ต้มเกลือต้มเกลือเพราะพอดีมื้อนี้สิ สิต้มใบมะขามอ่อนอีกเพราะมันเห็นใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนยังหลายอยู่ เลยต้มใส่ใบมะขามอ่อนเอา ทนฟังเสียงรถเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ริมถนน รำคาญรำคาญ ใครเนี่ยแต่กลางคืนละสามสามทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเงียบเงียบแน่ หากเงียบก็คือบ่เงียบเลยบางมื้อก็โอ้ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ยแล่นเนาะ หูดับตับไหม้ บักไล่บางเทื่อจนตื่น หูดับตับไหม้ ซื้อปลาเมื่อวานนี่ ซื้อมาบ่คิดว่ามันสิอันนั้นพอบ่ได้เบิ่งคักปลาเขาใส่เละซ่อมแทงนะครับพี่น้อง ขังไว้กลางคืนเมื่อคืนน่ะตาย เหลือบ่กี่โต ตายไปก็สามสี่โต เสียดายยังวะ ได้ทิ่ม มันสิตากแดดมันก็บ่มีแดดตาก ก็ทิ่มซะ สิใส่ปลาพี่น้อง ปลาใส่แล้วนี่เลยเนื้อปลาปลาค่อนะครับพี่น้อง ปลาค่อ ต้องคนมันบาด มันอยู่ฮะ สะก่อน เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ใบมะขามใบใบมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนอันนี้ ผักชีหั่นฝอย ไว้ใส่ โอ้ย เดี๋ยวออกมาเฮ็ดอยู่ทางนอก ดังไฟเฮ็ดดังไฟถ่านเอาเพราะว่า เตาแก๊ส แก๊สหมดพี่น้องเอ้ย แก๊สหมดหลายมื้อเลยแหละ ใบมะขามใส่พี่น้องเพื่อให้มันส้ม มันออกออกแล้วมันส้ม มันบ่ส้มที่ได้ทุบที่ได้ทุบหน่วยมันใส่น้ำเพราะว่ามีมีมะขามอยู่ <coughs> มี มะขามดิบบ่แม่นมะขามเปียก โซนขากล้องซะเด้อ เพิ่นสิถูก แม่แส่เด้อ สิถูกตีเด้อ อย่าสิวนหลายเด้อ โพดมันวนอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อโอ้ย เมื่อวานนี่หั่น ดึงเอายางยืด ม้วนหนึ่งออกมา ลากว่าทั่วเฮือนโอ้จะมาม้วนไม่ถึก ไม่ก้านไม่กวาดซะ นางบุญรอด ลาบย่านมื้อนี้บ่ค่อยเข้าใกล้ มื้อเช้านี่นะมีดำ ถึกซะไม่กันก้านไม่กวาด แต่หากบ่รู้เรื่องดอกอันนี้หั่น บ่จักช่างบ่ได้ จักจื้อบ่จักจำ มันเออเล่อแล้วมันเป็นบ้าแล้วแหละคันแม่นคนเนี่ยไปจิตเวชแล้ว โอ้ย ติงบ่ได้ลูกโลย่างน้ำโลด ยืดคอใส่เอ้าอืมอืมอืม เบิ่ง เบิ่ง เอามาดู เอามาดู มันบ่แม่นแนวกิน อืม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  อืม เพิ่นวนเข้าจนว่ากูสิอบ บ่ค่อยกินก็สิกิน กูสิอบเพิ่นเบิ่ง เพิ่นวนนี่ มึง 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 รอรออยู่ หืม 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 อยากสิบ่เบิ่ง เอาขึ้นทางนี้มันจะเห็นอยากเห็นยืดข้อซ่องยืดข้อซ่องเอายืดเบื้องมันนี่คันบดตีมันฮ้อนฮะเห็นบ่หันเห็นบ่ หืม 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 หืมนั่นฮ้อน มันจักฮ้อนเนาะ ลง สั่น ลง ลง ลงลงลง พูดพูดพูด เอ้า สิลงสิไปทางไหนบัดนี้เอ้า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  <laughs> โอ้ยมึงนี่เนาะ ชอบหาหยังบัดนี้ หืม หาหยัง นั่น นั่น บ่ได้หลายสั่งเม็ดน้อยหลายน้ำเครื่อง เพราะผมถ้าผมต้มปลานี่เครื่องที่หลาย มันจังบ่คาวข่าก็หลายตะไคร้ก็หลาย ใส่เกือบหมดทุกอย่างอะโลด เพื่อที่บ่ให้มันคาว ไปใส่แล้วฮั่น เออ คุณรอด อยู่ไส มาไหม มาแล้ว มามามา มา เอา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 โคมมาบัดนี้เอาโคมมา มามา เอา เอา ขาดขาดกล้องขาดกล้องลงมาลงมาลงมาเร็ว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  ลงมาลงมา เอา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 โอ้ยเนาะมึงนี่เนาะ ระวังโซนขากล้อง มื้อเช้านี่กัดกันนะว่า มีดำนี่มักกัดแต่ บุญรอด เสียงฮ้องว่าซั่น นอนอยู่จนตื่น กินน้ำกันกัดกันอยู่มื้อ จะเป็นหมา ชิมเด้อพี่น้องส้มเขายัง มันบ่ส้ม อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออจักหน่อยเดี๋ยว ทุบมะขามมาใส่ก่อนพี่น้อง มะขาม เอาเอา มะขามออกจังหน่อยก่อน ไม่ไม่เปรี้ยวเนาะ ไม่ไม่เปรี้ยวเนาะ คือผสมเนาะ บีบมะนาวใส่จังหน่อยก่อนพี่น้อง มันบ่ค่อยส้มปานใด รูปมัน ที่ชมหรือผสม พริกอันนี้เผ็ดด้วย พริกอันนี้เผ็ดด้วย พริกเผ็ดนะจ๊ะ ได้แล้วพี่น้อง เอานี่ลงมานี่ ต้นหอมผักชี ลง อืม เอาละพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนต้มปลาค่อมื้อนี้ต้มปลาค่อใส่ใบมะขามอ่อนแต่ก็ใบมะขามมันน้อยบ่ค่อยส้มแล้วมันได้ใส่หน่วยมันอีกได้บีบมะนาวใส่อีกจังได้กินส้มพี่น้องเลย เพราะใบ มะขามก็เป็นอัน ต้นมะขามหวานมันเริ่มบ่ส้ม ถ้าคลิปนี้โอ้ยเนาะจังหน่อยก็ กล้องกูอันนั้นแหละนี่ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อซอยๆกันมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนสวัสดีครับ